บริษัทแมคโคร ใครเป็นผู้สั่งห้ามไม่ให้ใส่เสื้อแดง ขอหนึ่งคนนะ ถ้ารับสารภาพลดให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ใคร ไว้แกดรับแทนหรือเปล่า วันนี้รับจ้างติดคุกก็มีนะ หนักนะ กับผมนะ รับจ้างติดคุก หนักนะ3 เท่าครับ อย่าลืมนะครับ ครั้งสุดท้าย อยู่ที่สกลนคร ใครเป็นคน สั่งห้ามไม่ให้ใส่เสื้อแดง มาปฏิบัติงานแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ อย่าลืมนะครับ การก่อรัฐประหารทั้งหมดมีอยู่ 8 ระดับ ไม่แตกต่างจาก แผ่นดินไหว นะจำไว้นะ โรงพยาบาลอุดรธานี ผมบอกแล้วว่าผมเรียนแม้กระทั่งปราบจลาจลมานะโรงพยาบาลอุดรธานี อยากจะยื้อกับผมก็ได้นะ โรงพยาบาลอุดรธานี เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอัดระบบตัวนี้ลงไปนะ เดี๋ยวผมจะอัดระบบตัวนี้ลงไปนะ เริ่มแรกรัฐประหารครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ.ขี้เกียจจำไว้นะครับ มีการพูดจาต่อรองกันระหว่าง นายประพจน์ช่างดี นายประพัฒน์ช่างดี แล้วก็กลุ่มผู้นำเสื้อเหลืองแดงน้ำเงิน อย่าลืมนะครับเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆใครผิดใครถูกแต่ละจุดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ศาลไทยไม่มีอำนาจตัดสิน เพราะว่าการขอรัฐประหารครั้งสุดท้าย โดยการทำเป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่าลืมนะครับ บุคคลผู้ให้ข่าว เรียนมา แม้กระทั่งการปราบจลาจล สำหรับชุดวิชาของนนทบุรีสุโขทัยธรรมาธิราช เศรษฐกิจกับการเมืองยกเลิกไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้ดูครับ จะอัดระบบตัวนี้ลงไปนะ เดี๋ยวผมจะระบบตัวนี้ลงไปนะ เริ่มแรกรัฐประหารครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ.ขี้เกียจจำไว้นะครับ มีการพูดจาต่อรองกันระหว่าง นายประพจน์ช่างดี นายประพัฒน์ช่างดี แล้วก็กลุ่มผู้นำเสื้อเหลืองแดงน้ำเงิน อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ ใครผิดใครถูกแต่ละจุด ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ศาลไทยไม่มีอำนาจตัดสิน เพราะว่าการขอรัฐประหารครั้งสุดท้าย โดยการทำเป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่าลืมนะครับ บุคคลผู้ให้ข่าว เรียนมา แม้กระทั่งการปราบจลาจล สำหรับ ชุดวิชาของนนทบุรีสุโขทัยธรรมาธิราช เศรษฐกิจกับการเมืองยกเลิกไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้ดูครับ
เศรษฐกิจกับการเมืองไทยยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว แต่คงเหลือไว้ ใน ขั้นสุดท้ายก็คือบรรณานุกรมผู้เขียนผู้แต่ง แล้วก็บุคคลที่กล่าวอ้าง ไม่ยกเลิกนะครับ